นะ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 ลุงมาเองแล้วหลานๆลุงจะมาช่วยหลานๆได้รับชัยชนะไปด้วยกัน ก็กว่าจริงเหรอลุง แน่นอนอยู่แล้วหลาน ไม่โกหกใช่ไหมครับ จะโกหกทำไมล่ะ ลุงไม่มีทางที่จะโกหกหลานๆอยู่แล้ว ให้มันพูดว่าอะไรวะมันบอกว่าลุงเขาจะช่วยมันจริงๆเหรอวะ เฮียอะไรของมึงเนี่ย มันบอกว่า ลุงจะช่วยให้เรามีชัยชนะเหนือคนอื่นจริงๆเหรอ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละข้าจะเชื่อใจได้ไหมเนี่ย ทุเรนมึงรีบเปลี่ยนกลับเดี๋ยวนี้นะทุเรน มึงเมดนะมึงไม่ใช่ป่าทุเรน ลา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 เฮียลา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 เฮียเฮีย อะไรวะ มันบอกว่าทุเรนรีบเปลี่ยนด่วนๆก็เปลี่ยนแล้วไงครับ แล้วหัวเราะทำไมอ่ะ เพราะมันรู้ถึงความชิบหายที่จะได้เออพ่อสนิท อันดับเก้าสิบห้าของใต้เลยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเรา ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่องของ Gorroainor เองครับ แล้วก็วันนี้อยู่ในตัวละคร ลุงเองลุงเกลเดอร์เองนะหลานๆลุงจะช่วยเอง ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชม ฝาก กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็รับชมเกมด้วยความสนุกสนานนะครับไม่ซีเรียสนะครับ ผมเล่นเพื่อความสนุกสนานผมไม่ได้ซีเรียส แต่ก็มีบางครั้งที่จริงจังเกินไปเออใช่คนพากย์มันจริงจังมากเลย ลาลีลาลาลาฉันจะไปทะเล ไอ้ลุงมึงจะไปทะเลตอนไหนเนี่ย มึงใส่กิลกิลเดอร์ชุดนี้แล้วมัน เหมือนลุงจะไปเป็นอ่าคนเฝ้าหอประภาที่อ่าทะเล อย่าพูดอย่างนั้นนะหลานๆลุงไม่ชอบเลย ไอ้ลุงอลิสบอกอลิสไม่ชอบลุงไง นี่สายฟ้าสามขีดรู้จักหรือเปล่าน้องอลิส รู้สิคะพี่ทุเรนน่ะรุนแรงจัง นี่แน่เอาส้นสูงเจ๊ไปกินซะ เจ๊ใจเย็นเจ๊ ลุงใจหนอกหรือยังคะลุง อ้าว ทำดีมากเลยหลานไฮยาเตะ แน่นอนชุดเกอร์เกอร์วะมันแรงๆอยู่แล้ว สวยงามอลิส ไม่ เอานี่ไปกินซะฝนดาวตกโอ้ยตกสลุงมืนเลยนะเนี่ย ตกสลุงมืนตืบเลย อ่าคลิปนี่นี่ เอานี่ไปกินนี่พลังขึ้นเต่าทาโดเคน อ้าวได้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ทูเลนก็เอาเหมือนกันเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วลุงพลังสายฟ้าของผมอ่ะไม่เคยทำให้ลุงผิดหวังแล้วก็ ผมจะจัดการอาริสเตอร์ให้ได้ ไอตัวนั่นมันหักหลังเรา แน่นอนอยู่แล้วลุงก็ไม่ปล่อยให้มันไปไหนได้หรอกเฮ้ยลุงไม่มีท่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ ขอเวลาลุงแป๊บทาโรเคนไม่โดนครับลุงยังไงลุงก็ไม่โดนงั้นแน่ๆมาอีกแล้วมาอีกตัวหนึ่งถอยไฮยาเตะถอยด่วนๆทราบแล้วครับลุงนี่แน่เบิร์ดเลยนี่นี่เคยเห็นไหมตายซะ นกของผมเป็นยังไงล่ะสายฟ้านกของผมรุนแรงไหม หืเออลุงขอเพิ่มเลือดก่อนลุงไม่น่าจะไหว ลุงรีบมาช่วยหน่อยจะช่วยได้ไงล่ะหลานเอ้ยลุงไม่มีพลังไม่มีมานาแล้วมานาลุงไม่มี เลือดก็น้อย ใจเย็นๆนะทุกคนลุงไม่พร้อมเหมือนกัน เฮ้ยพลังคลื่นเต่าอ้ายว้าวลุงปล่อยใส่ใครน่ะ ปล่อยยังไงก็ไม่โดนหรอก <laughs> บังอาจดูถูกกันนะเพนเดี๋ยวก่อน นี่ พลังคลื่นเต่าฮะใจเย็นนะ ลุงลุงมานี่นี่แน่ใบ skill ลุงตายไปซะลุง เอ๊ะเจ้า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 ดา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  คิดว่าจะหนีรอดเหรอฮะคิดว่าจะหนีรอดเหรอนี่แน่ Onslaught เออตายด้วยหอกศักดิ์สิทธิ์ของซานิสซะ โอ้ยเมื่อไหร่ลุงจะได้ล้างให้ทุกคนเนี่ย ตุเลนทำได้ดีมากแน่นอนอยู่แล้วลุง เอ้ยตีมังกรกันสิตีมังกร ลุงกำลังจะไปช่วยแล้วหลานๆใจเย็นๆลุงจะไปช่วยตีมังกร ทาโดเคนย่านี่เนี่ยดันเขาให้เลย ดันอะไรมังกรฟาดหาง มังกรพ่นขี้ปากเหม็นไฟมังกร นี่แน่สายฟ้าผมมาช่วยแล้วครับ ฟาดหางเขาให้เหม็นขี้ปากด้วยโอ้โหมังกรบ้าเอ้ย อ่ะมาหลอดเจอหอกศักดิ์สิทธิ์มาหลอดไม่รอดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมาหลอดมันใช่งั้นเหรอ ไม่รู้ มาหลอดจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ทีมห้ามแพ้ ทาโดเคนโดนเต็มเต็มเลยอลิสโดนเต็มเต็มเลยค่ะ อาโอเคนโดนอีกแล้วอ่ะลุงนี่ขังเขาให้เลยอ๋อเอาฝนเราตกไปกินค่ะ นี่แน่นี่นี่เออนี่ลุงยังไม่ได้จ่ายค่าห้องเลยนะลุง แล้วก็ที่ติดดอกไว้อ่ะลุงยังไม่ได้จ่ายเลยนะ เออลุงขอโทษ ลุงยังไม่มีหนี้อ่ะลุงไม่มีเงินจ่ายอ่ะ ฝากคิดดอกเบี้ยทีหลังได้ไหมอ่ะเจ๊ ไม่ได้ค่ะลุง ลุงต้องมาให้หนูเก็บก่อนแต่ลุงตายไปแล้วนะช่างมันเถอะ ย่าได้ Dark Slayer แล้วพวกเราลุมมัน ฮายาเตะ ลำโกโกวาโกโกวา ลำโกโกวาเป็นยังไงล่ะเจอปืนของข้าหน่อยเป็นไงนี่ อ้าวเจอสายฟ้าเข้าไปตายห่าเอ้ยเอ้ยเน็ตกลับมาก่อนอินเทอร์เน็ตโอ้โหโอ้โหชิบหายแล้ว นี่ฮาโดเคนเอาอีกแล้วเหรอลุงจะปล่อยแต่พลังขึ้นเต่าโดนหนูไม่ได้นะนี่ฮะฝนเราตกไปกินซะ เจ็บนะอาริสฝนเราตกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮาโดเคน ไม่โดนใครเลยว้าวลม ว้าว ปล่อยอีกฮาโดเคนรอบนี้ไม่ว้าวโอ้ยมาหลอดโดนเต็มๆมาหลอดต้องมารับแทนเลยเนี่ย เจ็บ นี่เนี่ยอลิสขอใบ้เลยอันนี้ล้างให้นี่ไฮยาเตะ นี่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 ปลาดาวกระจายเลย เดี๋ยวจะลำโกโกวาชุดโกโกวาอยู่ไหน นี่ฝนดาวตกเป็นไงล่ะมาหลอดช็อกโดดเข้าไปเจ้าเจ้าไอ้ไอ้ไอ้อย่าขังมาหลอดขอร้องลุงใจเย็นลำโกโกวา ทาโดเคน สานิตขอทุบด้วยหอกศักดิ์สิทธิ์ มันบอกว่าอะไรมันฆ่าได้แล้วโอ้โห กว่าจะรู้เรื่องคำพูดของมึงแต่ละรอบนี่ ทำเอาคนภาคเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย มันบอกว่าอะไรวะตีป้อมสิทุกคนรออะไร โอ้โหคนภาคมึงเข้าใจด้วยเหรอ เข้าใจนิดหน่อย ไม่นิดแล้วนะ นี่กูยังไม่เข้าใจเลย ทุกคนไม่เข้าใจแต่ลุงเข้าใจเออนั่นแหละลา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 นี่ขังเขาให้นี่นี่นี่อ๋อช่วยลุงด้วยเอ้ยเอ้ยอ้าเออ ตายซะลุงเป็นไงล่ะห้าวดีนักหิวอ่ะก็ตายซะ ตายคาป้อมเลย โอ้โห ปลาดาวกระจายแบบโกโกวา ได้คลิปตัวนี้ด้วยก็ดีจังเลย นี่เนี่ยส้นสูงไปกินซะรู้จักเปล่าทุเรน โอ้ยผมรู้จักอยู่แล้วล่ะ แต่ผมก็ไม่เคยโดนขนาดนี้นะ เอ้ยลุงกำลังจะบอกว่าใจเย็นๆนะหลานๆลุงไม่รู้ว่าลุงจะออกของทันหรือเปล่านะ ทันอยู่แล้วล่ะลุงยังไงก็ต้องทันค่ะ เอ๊ะแล้วมีผู้หญิงด้วยเหรอ ไม่มีนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขาตอบใช่ไหมใครตอบ อาลิสเองค่ะอ๋อ นึกว่าเจ๊ยุย เจ๊ยุยไม่เคยตอบเจ๊ยุยจะเก็บค่าดอกเบี้ยค่ะ คิดค่าดอกด้วยนะคะ ทุเรนไม่ได้จ่ายอะไรเลยใช่ไหม เอาเป็นหนี้เจ๊ตั้งแต่เมื่อไหร่ทุเรนไม่ได้เป็นนะครับผมไม่เคยเป็นอะไรกับเจ๊นี่ลุงจ่ายหรือยังคะค่าห้องอ่ะค่าเช่าล่ะค้างค่าเช่ามาหลายเดือนแล้ว ต้องขอบคุณ เอ่อจางูด้วยนะครับที่ เป็น เอฟ ซี ผมเป็น เอฟ ซี จางูนะครับพอดีว่าผมดูจางูมาเยอะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ มาพากบ้าง นี่แน่ เจ๊ยุ้ยมันโหดจังเลยวะ โอ้ยลุงค้างค่าห้องเขาเท่าไหร่เนี่ยลุงลุงไม่ได้ค้างลุงจ่ายไปหมดแล้ว แต่ลุงดอกเบี้ยยังไม่จ่ายเลยนะคะ นี่เอาส้นสูงไปกินซะโอ้ยส้นสูงเจ็บจังวะ ใจเย็นๆนะเจ๊ยุ้ยเดี๋ยวจะจ่ายให้หมด จ่ายทั้งต้นทั้งดอกเลยนะคะ โอ้ยจะไปรอดได้ไงซานิดขอทุบเข้าให้เยี่ย นี่แน่ลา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 แล้วก็ลำโกโกวาเอาซานิดเก็บหมดมันบอกว่าอะไรเมื่อกี้ มันบอกว่ามันเข้าแล้วไม่มีใครไปช่วยมันแถมไม่พอมันตายฟรีอีก ได้ยังไงกันนี่แน่ทุเรนยังไม่ได้จ่ายดอกนะคะ ซานิด ขอบอกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตในหอกของซานิดนั้นรุนแรงมาก ถ้าทุบลมก็มีโอกาสชนะ อะไรเนี่ย เออ ไม่อะไรไม่ดูบนเลย เออขอโทษด้วยนะ ลุงอ่านไม่ทัน เออช่างมันเถอะ ไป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  ไม่ทันแล้วตาลาวิวมันเอาไปแล้ว ลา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 ถ้าโอเคลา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 มันบอกว่าอะไร จะไล่เอาบัฟฟ้าคืนให้ได้โอ้โหมันจะทันเหรอเนี่ย ไอลาวิวก็วิ่งซะเร็วด้วย เจ้าเจ้า ถ้าโอเคนี่นี่ตายซะนี่ลำโกโกวาไม่ใช่ลำนี่หว่านี่มันสายฟ้าของ ทุเลนนี่ลูกเบาค่ะเออเจ๊บอกแล้วไงว่า ให้จ่ายดอกเบี้ยให้เจ๊ก่อน ไม่จ่ายใช่ไหมลุง งั้นก็ตายด้วยส้นสูงเจ๊ซะ โอ้ยเจ๊ ลุงแค่แวบเข้ามา ส้นสูงเจ๊นี่เอาไปกินซะ ไอ้บทเพลงวิญญาณ บทเพลงวิญญาณตายซะลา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 นี่แน่รอรอรออะไรเราฮะ ลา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 มันบอกว่าอะไรวะมันบอกว่าบทเพลงวิญญาณเนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินโอ้โหมึง จะเข้าใจทุกอย่างไม่ได้เลยนะ เออ ไม่แน่ถ้าดอกแคนโดนเต็มเต็ม ใจเย็นเย็นเฮ้ย สานิตก็ไม่รอแล้วสานิตอยากจะจบเร็วๆ โอ้ยลุงก็บอกแล้วหลานๆใจเย็นๆใจเย็นได้ไงครับ บ้านจะแตกกันหมดอยู่แล้ว โอ้ยช่างมาเถอะ ช่างมันอะไรอ่ะ ก็อยากชนะเหมือนกันนะ ลุงก็อยากชนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย นี่ฮาโดเคน มาหลอดช็อกนี่อาจารย์ลุงดักอีกแล้วหรออย่างเงี้ย โกโกวาขอหนีก่อนเกือบไม่รอดแล้ว ฝากไว้ก่อนไฮยาเตะนั่นแหละ เอามันเลยปลาไหลตีป้อมมัน อะไรของมันเนี่ย มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะไหลป้อมให้เอง จะทันไหม แน่นอนต้องทันอยู่แล้วปลาไหล มันบอกว่าทัน มันบอกว่าอะไรมันบอกว่ามันต้องเก็บเจ๊ยุ้ยก่อนเฮ้ยมันจะเก็บได้ไหมเก็บได้สิเก็บเก็บเก็บมัน แล้วใครมาขัดมัน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหนี่จะกดยอมแพ้กันแล้วเหรอ โอ้ชิบหายละ อีกคนหนึ่งกดนี่คือยอมแพ้เลยนะ ลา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  ขัดโอเคนี่โดนไปซะนี่นี่นี่แน่นี่ตายลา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 มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าดีใจที่มันเก็บอ่าลาวิวได้ เฮ้ยรอบนี้กดภาคมึงเริ่มไม่มั่นใจแล้วใช่ไหม เออ ไม่มั่นใจอยู่แล้วล่ะ เอาละกดภาคมึงเปิดไมค์ด่าเพื่อนใช่ไหม เอ่อด้วยความมาหัวร้อนไหนมึงบอกว่ามึงจะเล่นแบบชิวๆไง หัวร้อนสุดๆก็เลยด่าเพื่อนไปแล้วก็ปิดไมค์ไปทีหนึ่ง เอ้าหมายความว่า เออเจ๊ยุ้ยใจเย็น น้องอลิสใจเย็นนะ ลุงไม่พร้อม นี่เนี่ย รู้จักนกไฟฟ้าหรือเปล่า ไม่รู้จักรู้จักแต่ฝนดาวตกนี่ฮาโดเคนโดนเข้าไปมาหลอด เออนี่อ๋อโอ้ยโอ้ยลุงขอโทษ ถอยถอยตุเลนตุเลนลุงช่วยผมก่อนช่วยไม่ทัน ลุงก็เลือดเหลือเนี่ยเดียวเองเนี่ย สานิตจะทำยังไงต่อ ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่า ข้าคือซานิตมีหอกศักดิ์สิทธิ์ข้าจะกำจัดใครที่ขวางหน้าข้าทั้งหมด ขอให้มันได้อย่างนั้นนะซานิต ใจเย็นซานิตโอ้โห ห้าวจัด มาหลอดไปทำอะไรให้ซานิตเนี่ยเอ้ย จัดโอเคนี่แน่หายใจแบบหายละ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 เอายังไม่ทันไรตายซะแล้วเอ้ยจะเอ้ยจะเอาลำโกโกวาตายซะลุงนี่ นี่แน่นี่เอาชิปหายละ วุ่นวายแล้วไงเจ๊ยุ้ย ไหนจะมาเก็บดอกเบี้ยกับไฮยาเตะไม่ได้หรอกนะ โอ้โหนี่คือทีมแห่งความวุ่นวายเลย มีทั้งปลาไหลมีทั้งเจ๊ยุ้ยมีทั้งลุง และมีทั้งอาลิส และมีทั้งไฮยาเตะไอ้บ้าชุดโกโกวา โอ้ยและมีผี เอ่อลำบทเพลงวิญญาณ เอออย่าเถียงกัน มัวแต่เถียงกันอะเกมมันไม่จบสักทีอะ นั่นแหละพิมพ์ไปเลย ฮ่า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  ฮ่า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  เนี่ยแหละคือความชิบหาย โอ้ยวุ่นวายแล้ว ลุงมาแล้วเอ้ยลุงกำลังจะไปเออละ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 ยังไม่ทันไรเลยแล้วแล้วตายซะละ มาหลอดโดดช็อกขอปาดทีนึงปาดโอ้เกือบตายลุง ฝากไว้ก่อนอ้าวซานิดโดนบทเพลงวิญญาณเก็บซะแล้ว ฮึไม่รู้จักหรอกบทเพลงวิญญาณของพวกข้า ชิบหายละ โอ้โห ลุงช่วยหลานคงไม่ได้แล้วรอบเนี้ยอ๋อจ้าได้ละจ้าตายซะลุงนี่ บอกแล้วไง ว่าไม่มีโอกาสอีกแล้วตาย อ้อลุงขอโทษ และนี่ก็คืออภิมหากาพย์ความชิบหาย เฮ้ยแล้วสรุปว่ามันช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ยังไงช่วงนี้อากาศร้อนมากๆฝุ่นเยอะ เพื่อนๆจะออกไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะครับ วันนี้ก็ ให้เพื่อนๆรับชมด้วยความสนุกสนาน ไม่ซีเรียสนะครับ พอดีว่า ผมเล่นเกมด้วยความสนุกสนานไม่ได้ซีเรียสนะครับ สวัสดีครับ